อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ครูสุมยะนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมจำนวน ศูนย์ ถึง ห้า ค่ะ นักเรียนคะ แล้วจำนวน สาม ยังมีความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนรูปแบบใดอีกบ้างคะ เราไปหาคำตอบกับกิจกรรม ส่วนย่อยส่วนรวมกันเลยค่ะ ในภาพเป็นสัตว์อะไรเอ่ย เป็ดนั่นเองค่ะ มีเป็ดกี่ตัวคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีเป็ดสามตัวค่ะ ครูยังมีภาพอีกหนึ่งภาพที่น่าสนใจนะคะ นักเรียนสังเกตภาพดูสิคะ นักเรียนสังเกตเห็นภาพอะไรคะ วงกลมสามรูปใช่ไหมคะ วงกลมใหญ่นะคะ ออยู่ข้างบนและอีกสองรูปวงกลมเล็กอยู่ด้านล่าง โดยมีส่วนเชื่อมนะคะ จากวงกลมใหญ่ลงมานะคะ ทีนี้ครูจะเลื่อนภาพเป็ดสามตัวนะคะ เข้าไปในวงกลมใหญ่ค่ะ มีเป็ดทั้งหมดสามตัวนะคะ ครูจะแยกเป็ดสามตัวนี้เนี่ยลงไปที่วงกลมด้านล่าง ก็จะต้องแยกเป็นสองวงกลุ่มนะคะ เอ และครูจะแยกยังไงคะ นักเรียนลองสังเกตสีของเป็ดดูนะคะ มีเป็ดสีอะไรบ้างเอ่ย มีเป็ดสีขาวและเป็ดสีดำ สองกลุ่มพอดีเลยค่ะ เราจะแยกเป็ดสามตัวนี้นะคะ ลงไปยังวงกลมด้านล่างสองกลุ่มนะคะ โดยใช้สีเป็นเกณฑ์ค่ะ กลุ่มแรกเป็ดสีขาว แยกตัวออกไปเลยค่ะ และเป็ดสีมีเป็ดสีขาวกี่ตัวคะหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ อ่าส่วนอีกกลุ่มเป็นเป็ดสีดำค่ะ มีเป็ดสีดำกี่ตัวคะสองตัวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าสามในวงกลมใหญ่ คือส่วนรวมค่ะ แสดงจำนวนเป็ดทั้งหมดค่ะหนึ่งคือส่วนย่อย แสดงจำนวนเป็ดสีขาวสองคือส่วนย่อย แสดงจำนวนเป็ดสีดำค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสามมีความสัมพันธ์กับหนึ่งและสองเราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ เอ แล้วจำนวนสามความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนกับจำนวนใดอีกบ้างนะเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ กับกิจกรรมส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ เอ ไหน ใครเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมมาแล้วคะ ไหนใครเตรียมแบบฝาขวดคะ หรือว่าแบบก้อนหินคะ และ นี่คือ จานใบใหญ่นะคะ แทนส่วนรวมค่ะ ส่วนถ้วยใบเล็กแทนส่วนย่อยนะคะ แทนวงกลมส่วนย่อยนะคะ ครูขอเลือกใช้ฝาขวดน้ำนะคะ นักเรียนหยิบฝาขวดน้ำมา สามอันนะคะ มาวางไว้ มาวางไว้ในส่วนรวมแบบนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าจะแยกตัวนับสามตัวออกมาเป็นสองกองได้อย่างไร และกี่แบบนะคะ อ่ะ แบบแรกนะคะ เราลองนำตัวนับนะคะ ออกมาหนึ่งตัวค่ะ แบบนี้ก่อนนะคะ ส่วนอีกสองตัวนะคะ เราก็นำออกมาเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะนักเรียน จะได้ว่าสามมีความสัมพันธ์กับหนึ่งและสองค่ะ ต่อไปแบบที่สองนะคะ เราลองเลื่อนตัวนับสองตัวก่อนนะคะ เหลืออีกหนึ่งตัวเราก็เลื่อนลงมาค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ อ่า แบบนี้จะได้ว่าสามมีความสัมพันธ์กับจำนวนสองและหนึ่งค่ะ แบบที่สาม ให้นักเรียนเลื่อนตัวนับมายังส่วนย่อยถ้วยที่หนึ่ง และจะเห็นได้ว่าในส่วนรวมไม่มีตัวนับเลื่อนลงมาใช่ไหมคะ เราจะแทนส่วนย่อยนี้ว่าศูนย์ค่ะ จะได้ว่า สามมีความสัมพันธ์กับส่วนย่อยสามและศูนย์ค่ะ แบบที่สี่จำนวนนับสามเราเลื่อนลงมายังส่วนย่อย ถ้วยนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ส่วนย่อยแรกกลุ่มแรกนะคะ ไม่มีตัวนับอยู่ เราให้เป็นศูนย์ค่ะ เราให้เป็นจำนวนศูนย์ค่ะ ต่อไปถ้วยนี้ก็จะเป็น ตัวนับสามค่ะ จะได้ว่าสามมีความสัมพันธ์กับจำนวนศูนย์และสามค่ะ ให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจจากกิจกรรม ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวม ในแบบฝึกหัดนะคะ และนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาทางแชทส่วนตัวให้คุณครูตรวจสอบได้เลยนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์